สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่นี่สารคาม รายการดีๆที่แฝงไปด้วยเนื้อหาสาระและความบันเทิงค่ะ วันนี้รายการของเราจะพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่เวทีสืบสานวัฒนธรรมหมอลำพื้นบ้านร่วมสร้างเยาวชนที่บ้านดงยางอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามค่ะ ความสวยงามทางศิลปะวัฒนธรรมรอคุณผู้ชมอยู่แล้วในช่วงแรกของรายการนี้ค่ะเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่เป็นภาพบรรยากาศเวทีศิลปะวัฒนธรรมสืบสานหมอลำพื้นบ้านร่วมสร้างเยาวชนหนึ่งในกิจกรรมของโครงการสืบสานหมอลำพื้นบ้านร่วมสร้างเยาวชนดำรงสื่อนับถือคุณธรรม โดยความร่วมมือของกลุ่มออมทองจังหวัดมหาสารคาม โรงเรียนหนองโนใต้โรงเรียนมัธยมดงยางชุมชนบ้านดงยาง และบ้านหนองโนใต้ เนื่องจากชาวบ้านที่นี่เห็นว่าทุกวันนี้ศิลปะวัฒนธรรมของชาวอีสานโบราณกำลังถูกกระแสความทันสมัยรุกเร้าและเปลี่ยนแปลงสภาพสังคมชนบท จนเกือบจะไม่หลงเหลือร่องรอยในอดีตที่งดงามให้ได้รับรู้สู่รุ่นลูกรุ่นหลานโดยกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากนายกองโทดร.คมคายอุดรพิมพ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งท่านได้เดินทางลงพื้นที่เพื่อมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน เนื่องจากเล็งเห็นว่าความสำคัญทางด้านศิลปะวัฒนธรรมนี้ เป็นสิ่งที่ควรสนับสนุนและส่งเสริม
กระผมนายเทียชัยพิมพ์ประกันผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่
ให้มีสืบทอดตลอดไป
4บ้านยางเหลืองนะครับฐานะตัวแทนของชุมชน ขอกราบขอบพระคุณท่าน ประธาน เป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมในงาน เวทีวัฒนธรรม สืบสานหมอลำพื้นบ้านร่วมสร้างเยาวชน และให้เป็นเกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการแสดงสืบสานหมอลำพื้นบ้าน โดยคณะหุ่นหมอลำเด็กเทวดาจากเยาวชนบ้านดงยางและบ้านหนองหนูใต้ในวันนี้ วันนี้การแสดงงานสืบสานหมอลำพื้นบ้าน จะเริ่มด้วยการแสดงละครใบ้หมอลำหุ่นและ หนังบักตื้อทะลุจอ เรื่องพระเทวทัตกับ พระเจ้าอาชาติศัตรู ของคณะเด็กเทวดา ซึ่งประกอบไปด้วยเยาวชนจากบ้านหนองโหนใต้ และบ้านดงยาง ปิดท้ายด้วยการแสดงหมอลำต่อกรของคุณพ่อ ทองจันทร์ปลายสวนซึ่งเป็นหมอลำดังในอดีต โอกาสนี้ ขอขอบคุณคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ร่วมแรงร่วมใจ ให้งานนี้เกิดขึ้นมาภายใต้บรรยากาศความร่วมมือของ ทั้งสองชุมชนและพี่น้องชาวตำบลดงยางทุกท่าน ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกองโทดร.คมคายอุดรพิมพ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ท่านผอ.ดร.วิทยาแสงคำไพผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมดงยาง ท่านสิบเอกอัตพลปกาวเลรองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมดงยาง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกเพิ่ม รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนหนองโนใต้ อาจารย์เบญจวรรณพลคำที่ปรึกษาโครงการ ศิลปะอิสระจากกลุ่มออมทองจากจังหวัดมหาสารคาม และคณะพ่อครูหมอลำทองจันทร์ปลายสวน พ่อครูบัวบานคณะหนังตะลุงบักตื้อพ่อทวีคูณพ่อโป๊กเป้งสุขสแนน และแม่ครูสวัยละดาวัน ท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณแผนงานศิลปะวัฒนธรรมสร้างเสริมสุขภาพสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ที่ได้เป็นผู้สนับสนุนให้เปิดโครงการพัฒนาเยาวชนและชุมชนในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอกราบเรียนเชิญท่านนายโทดร.คมคายอุดรพิมพ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ได้กล่าวเปิดงาน เวทีวัฒนธรรมสืบสานหมอลำพื้นบ้านร่วมสร้างเยาวชนและพบปะกับพี่น้องประชาชนชาวตำบลดงยางที่มาร่วมงานในวันนี้กราบเรียนเชิญครับ
ท่านผอ.วิทยา ค่ะท่านผอ.คม ท่านผอ.ระดาวัน และค่ะพี่น้อง ชาวดงยางที่รักของนายกทุกท่านค่ะรุ่นพ่อรุ่นแม่ แต่รุ่นที่คมค่ายเป็นเด็กน้อยก็ยังเห็นอยู่แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยมันเริ่มหายไปหายไป แต่พอมันหายไปจังสี่มันสิบ่หายไปเลยติคันบ่มีผู้มาสนับสนุนไว้คันบ่มีผู้มาใส่ใจมาเบิงมาแง่งไว้ ค่ะเมื่อนี้ ของเฮามีลูกหลานเยาวชนตำบลดงย่างของเฮามีลูกหลานนักเรียนมีครูวิชาสังคมศึกษาค่ะที่มาใส่ใจค่ะมีคณะออมทองมีผู้ที่สนใจเยาวชนในจังหวัดมหาสารคามของเฮาสนใจที่สิให้ลูกหลานเยาวชนของเฮาเนี่ยได้สืบทอดสิ่งเหล่านี้ต่อไป ถ้าเกิดว่าบ่มีคณะนี้สืบทอดแต่ถ้าเกิดว่าพ่อครูแม่ครูเมิดไปจากจังหวัดมหาคือตายจากไปแล้วมันสิบ่เสียไปเลยติมันสิบ่หมดไปเลยติ แต่เมื่อนี้คงค่ายมั่นใจค่ะว่าคณะการแสดงหุ่นการแสดงแบบนี้ค่ะและการ ร้องหมอลำต่อก่อนสิยังมีต่อไปค่ะเพราะลูกหลานของเฮาได้สืบทอดไว้ และดิฉันเองค่ะในฐานะที่เป็นผู้นำในระดับจังหวัดสีสนับสนุนกิจกรรมมองดีค่ะสีสนับสนุนให้ลูกหลานของเฮาเนี่ยได้ฮู้จักรากเหง้าของชีวิตเฮาต้องฮู้ว่าเฮาเกิดมาแต่ไส เฮาเกิดมาแต่ไสและเฮากำลังสิไปไสเฮาจะต้องเฮ็ดอีหยังต่อไป การที่รักษาวัฒนธรรมเป็นการรักษาชาติแห่งอีก1 ปี 4 เดือนประเทศไทยของเฮากำลังสิก้าวเข้าสู่ AEC คือประชาคมอาเซียนเมื่อก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้ววัฒนธรรมของต่างประเทศมันสิไหลเข้ามามันสิหลากไหลเข้ามาพอมันหลากไหลเข้ามาถ้าเฮาบ่รักษามันไว้คักๆมันสิหายไปค่ะ มันสิหายไปจากประเทศไทยจากจังหวัดมหาสารคามของเฮาถ้าวัฒนธรรมหายถ้าภาษาหายถ้าวิถีชีวิตดั้งเดิมเฮาหายความเป็นชาติเฮามันก็สิหายไปนำเพราะฉะนั้นการที่เฮารักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ก็เป็นการรักษาชาติเช่นเดียวกันค่ะต้องขอขอบคุณค่ะหลายๆท่านที่ซอยสนับสนุนให้กิจกรรมตรงนี้เกิดขึ้นขอบคุณสสส ค่ะขอบคุณท่านสจ.ธนาค่ะที่มาดูแลกิจกรรมตรงนี้ขอบคุณท่านผอ.วิทยาค่ะที่เพิ่นให้ครูในโรงเรียนเนี่ยค่ะได้เหตุงานตรงนี้เพื่อสืบสานเอาเด็กหน่อยเยาวชนค่ะขอบคุณกลุ่มออมทองที่เข้ามาดูแลเยาวชนในจังหวัดมหาสารคามคมคายคนเดียวด้วยความตั้งใจที่จะดูแลพี่น้องเมื่อจังหวัดมหาสารคามอยู่แล้วแต่การดูแลของคมคายมันต้องดูแลรอบด้านเขาสิเข้ามาอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันสิเข้ามาโดยตรงบ่ได้เขาดูแต่แลทั้งเรื่องสุขภาพประชาชนดูแลทั้งเรื่องการส่งเสริมอาชีพการรักษาวัฒนธรรมประเพณีค่ะเขาดูแลทั้งหมดแต่นี่เป็นความโชคดีค่ะที่มีผู้ใหญ่หลายๆท่านรวมทั้งสื่อมวลชนก็ให้ความสนใจตรงนี้เมื่อนี้นอกจากสิมีทีวี ในระดับประเทศทราบว่าเป็นของไทย PBS เนี่ยค่ะกับมาไทยทำเพื่อที่สิไปออกอากาศเอาลูกหลานเยาวชนของเฮาเนี่ยที่สิไปออกอากาศให้คนทั้งประเทศเนี่ยเขาเบิงบ่แม่นว่าสิได้ออกง่ายๆเด้คันบ่เก่งอีหลีบ่เป็นความตั้งใจของลูกหลานของเฮาในการแสดงอีหลีเพิ่นก็บ่ได้มาถ่ายทำเด้เพราะว่าการมาถ่ายทำเนี่ยมีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นนี่เป็นความค่ะใส่ใจเป็นความ เห็นความสำคัญของการทำงานของลูกหลานเยาวชนของเฮาให้ลูกหลานเยาวชนของเฮาเนี่ยหนึ่งหลักสิ่งที่ได้รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและก็ห่างไกลยาเสพติดนอกจากสิมีช่องของไทย PBS แล้วก็สิมีของ MK Channel ที่สิมาถ่ายทำแล้วก็ไปตัดต่อแล้วก็ออกอากาศให้คนในจังหวัดมหาสารคามได้เห็นว่าลูกหลานตำบลม่วงย่างของเฮาเนี่ยกำลังรักษาประเพณีรักษาวัฒนธรรมฟื้นฟูวิถีชีวิตดั้งเดิมให้กลับเข้ามาให้มีความสุขแบบแต่เก่าแต่ก่อนค่ะ กะขอบบุญขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านค่ะเมื่อนี้เวลานี้เป็นห่วงเวลาดีๆดิฉันเองค่ะขอให้งานในมื้อนี้ประสบความสำเร็จค่ะยังที่ตั้งไว้ทุกประการสำหรับคมคายเองสิสนับสนุนกิจกรรมแบบนี้สนับสนุนกิจกรรมของลูกหลานเยาวชนคนมหาสารคามต่อๆไปค่ะขอให้งานประสบความสำเร็จท่านปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนาทุกประการขอมีสุขภาพกายสุขภาพใจสมบูรณ์แข็งแรงและเฮาสิร่วมกันรักษาสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีของชาวจังหวัดมหาสารคามและของชาวไทยต่อๆไปค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
หมอลำและหนังบักตื้อที่เคยเฟื่องฟูในอดีตทุกวันนี้แทบจะหาผู้สืบทอดไม่มีแล้ว ดังนั้นชาวบ้านที่นี่จึงได้เล็งเห็นความสำคัญ
ผมจะขอคำนับจะเป็นต้นจะได้เอาสุนทรแต่โบราณท่านมีมา
และช่วยกันสนับสนุนเยาวชนลูกหลาน ให้ทำหน้าที่เป็นแกนนำด้านศิลปะวัฒนธรรม
ผมจะขอ จะเป็นต้
และส่งทอดไปยังรุ่นต่อรุ่น
นจะได้เอาสุนทรแต่โบราณมากล่าวว่า
และเพื่อให้หมอลำหุ่น และหนังบักตื้อได้ปรากฏต่อสายตาสาธารณชนได้รับรู้
นี่ผม ยกมือ10 นิ้วขึ้นเหนือเสียนจะว่า
และตระหนักถึงคุณค่าของศิลปะวัฒนธรรมชุมชน
เทียนและมาลา ไหว้ไปอีกถึงไทยเทเวศผู้เป็นใหญ่ อันเลี้ยงลูกผู้ครอบพิชัยสถิตในช่อช่างแห่งขมากับทั้งสองธนูสิทธิ์อันสถิตเลี้ยงลานเป็นตำรับขับร้องสืบมา ปาก พื้นแผ่นดินนอน พบ ลาคนทำด้วยใจสโมสร ขอจงมีอโหสีสถาพรทุกประการบัดนี้ผมนี้จะได้เล่นลัดตัดสันจัดเอาก้อนสำคัญนั่นมาว่าไว้ จะเสนอในเรื่องสินไทย ที่มีไว้ตามตำรับอักษรแต่โบราณถ้ามันทำไปนิดมันผิดเลยไปหน่อยโปรดอภัยลูกน้อยเถิดคุณนายเจ้าขา จะได้จับรูปเล่นพอได้เป็นคนตา ก็คอยฟังเถิดนาใจอย่าง
บอกกันว่าสาวเอ้ยตกตกว่าเป็นจังน้องไก่ทำเรื่องก็มันจังน้องไอ้ยุ่งเก็บก็ละผู้ใดมาไปยุ่งตาละก็ผู้ใดงามคำสี่ลอยก็ละบาจังไอ้พี่รถไถก็ละมันเป็นสางไอ้ละคนมันให้น้องที่ไหนเป็นรถก็ละมันเพชรสี่ไปเอาดอกก็ละมันที่เนื้อเจ้าผู้เนื้อมันเจ้าขาลงน้ำเจ้าเที่ยวทองเพหมอลำมันที่เตยก็ละมันหล่อนจอนหล่อนจอนหล่อนจอน ทองมันเลยนั่นหลับจะลงไอ้น้องงาข้างตาผู้ทักแถวแนวอยากต้องแนวผู้ดีอยากต้องแนวผู้ดี
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บัดนั้นสมเด็จท้าวเอ้ยนวโกสีถวยวันธุลีไม่จอมไต เสียนจะไหวต่างทุกเทียนและมาลา ไหว้ไปอีกถึงคุณพระพุทธองค์ที่ได้เรียนลำไหว้ไปอีกถึงคุณพระธรรมองค์ที่ลำเรียนมาไหว้ไปอีกถึงคุณพระมาลัยไทยเทนองค์ที่อยู่ในบริเวณระหว่างองค์ขอจงลงมานั่งกับบ้านลูกยาทั้งห้าพระองค์เมื่อลูกว่ากะไรขออย่าได้ผิดคิดได้เหมือนดังตาทิพย์ของพระองค์ขอให้ลูกช่องป้องปอดไปจนตลอดก่อนลงเม่น บัดสมเด็จท้าวเอ้ยนวโกสีถวยวันธุลีไม่จอมไต ว่าพระพางย่างกับหลังหันเข้าไปยังสลาแม่นี้
บทลี่สี
สมเท้ากำลังไงก็เนื้อเยอะมาปะแม่ไทยมาเดินเหรียญเที่ยวดง ฟังเสียงฝ่าห้องปงกำไฟทะเบียนไก่สินไซทั้งสังทอง ออกเก้าตัวเวลานี้ ว่าสาวเอ๋ ยสาวผู้ดีว่าฟังร้องเป็นทำนองแบบลูกทง อ่านหนังสือเป็นคำโอ้มีหมู่ญาติพี่น้องที่ลงป่าคอยฟัง สาธุเด้อให้ซื้อดังปังปังย้ำมีซื้อออกปรากฏรับบทเป็นสินไส้อย่ามนหมองเวลาลอง เมื่อได้เดือดดองคอกลางเขาคันธมาศสมพฤษาชาติใหม่มาในดาวด้านโลกแดงดอกปังปังมันคือคำสั่งว่าไปก็รับและเกิดตามของต้นคำนักบันไอโยตังมาเกิดกระเป็นละตอนตังมานอนมันละปีสานมาเกิดกระมันอยู่ปีกันตอนอายมันบ่เห็นท่านนั้นเจ้าก็ละเป็นหลวงเลยเจ้าผู้ตายก็ละเป็นผู้แม่นไผน้อสิได้เทที่หมอทำมันคือเป็นก็ละเป็นผู้เดียวโอ้แอนั่นนั่นไปนั่นนั่นนานุ่นนามาเราพี่จะวางนา
สุมือสุเว้นเคยไปส้มเมียดอกนาลีบ่ได้ขาดมื้อนี้บ่เห็นบักดำกาออกมาสิเอิญมันก็นะ ดำกาเอ้ย
มึงเอิ้นกูมาหยังตาเศร้าตาเสี้ยวแต่เฮ้ย
ดำกา
ตดออกมากันน่ะ
ให้กูเว้าให้กูถามมึงคักๆเนี่ย
ถามหยังไงถามหยัง
มึงออกมาหน้าจองเป็นอย่างจังบ่นุ่งผ้าเนี่ย
ว้ายมึงจังได มึงหูจักว่ากูลิ้นมากบ่
ลิท่านไหนก็สินุ่งต่อผ้าน่ะ
ฟาดที่โทษฟาดที่โทษ
ลิท่านไหนเว้ากูฟังมันกันน่ะ
กูนี่เป็นพญาท่อนหัวแดงเฮ้ยแขนปานสากดากล้านข้างหลังสร้างล้นไฟ เสียงไอปันเสียงฟ้าผ่ายางหลอดปลาหลังกดอดออกปันเสียงระเบิดเกิดพร้อมดวงอาทิตย์ โอ้เรียนมุ้ยบริจับตับเป็นเล็กไหลหัวใจซีเงินซีซี วีขมปันพ้วยรันหำยันในสองศอกปอกเสาสมัยลอยเทียบโซ่แข็งเงี้ยไหลยืนตายข้างยันตั้งบ้านในภูเขาไฟ เสียงไอหอดเสียงเทวโลกน้ำโศกกินเขากำเกียน้ำเสียกินสั่ง เงื่อนตายเป็นไม่ว่า
โอ้
มันเลยเป็นจังซี่สิ
โห หมายความว่ามึงลิดหลาย
แมน
ลิดบ่มีไผจับ
ว่า
ตับเป็นเหล็กไหล
แมนเฮ้ย
หัวใจ 30,000 ซีซี
พูดเดียว
บีเป็นน้ำกรด
แมน
ตดออกเป็นไฟ
ครับ
ป้า
ไม่ว่าเลยกูจะคอยว่านุ่งส่งนุ่งผ้านุ่งบ่ได้
ลิดหลายซ้ำพ่อมึงเป็นเซียวกับกูล่ะเนาะ
มันใหม่ เดี๋ยวมึงอย่าหานี่มึงมีวิทย์ไหล
สำหรับกูนี่ปากคาบแก้วฟันเขียวทอผู้หูเย้าเงินสามว่าแปดศอกหอกและเงาฟันบ่เข่าบานเพ
ว่า โอ้
เงาในห้องผู้กระดิ่งลิงลังตะวันเล่นคำเสากูหิวเข่าเหยียบตาย
นี่คือบ่อยจริงเลย
เขากูหมดเมียกูบ่ไปสี
อุ้ยมันแม่นแม่นเฮ้ย
ดำกา พญากุมพันสั่งให้เฮามาอยู่ดันอยู่แดนถ้ามีพงษาคณะญาติของนางสุมนทาตามมา
แม่น
เฮาต้องจับมันไปกินเป็นอาหาร
ไป
มื้อนี้เฮาไปส้มเมียเฮาเถอะไป
มาไปส่งเมียเฮา
ไปไปเต้ไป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 
ไปเฮา
เต้เต้เต้หมอเต้
เอา
เต้เข็มเต้
ก็ละมาโนนังลาก็ละสาวเอ้ยเขานั่นเจ้าก็ละมาปานลานเจ้าโอ้สั่งก็ละมาเอ้ย บ่เคยกันนี่มันมาเล่นหนังแต่ลมนี่ก็หนุ่มบาดให้เหยียบทั้งหัวนี่ก็ของแต่ไม่แง่ทั้งซ้ายของแต่ของถอยหลังแห้งนี่ก็มันกว่าของขอแค่นี่ก็ให้เด็กแก้วหมอแค่เลยเฮามานี่ก็ลงกันแก้กันไปเพียงนี่ก็นกเจ้าบ้านไปข้ามันนี่ก็คือต้นเขาไตนอนเย้านี่ก็คือหมูเฮากันไปเย็นนี่ก็มันต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ให้ผมแม่เนี่ยผู้ฟังนั้นกลับมาหาวันนี้นากะนักหนานวลนี่นาไว้กินแกงกบมันนกเจ้าก็กินแกงแค่นั้นมันละเอียดจริงนิ่งใส่แต่เองมาน้ำมันตอนสองมือทอนตัวกำเด็กกำเด็กกำเด็ก เฮ้ย มาฮอดหน้าลี่เหรอวะนี่แม่เฮา
เดี๋ยวนี้ ดอกนาลี แอนบละโม
แม่นเว้ยแม่นบักโง่เลย
ข้างนี้ของกูข้างนั้นของมึงอย่ากายมาเด้อ
เออ
มึงบ่นุ่งผ้ามันสิสอดที่ของกู
กะหังว่าดอกเอ้ย
มือนี้ เอาจังสี่สมอ
ว่าจังไหนว่ามามันกำลังเดี๋ยว
เฮามาส้มเมียอยู่นี่ก็บ่ เหมาะสมกูรู้สึกว่าเมื่อยปะเฮาไปหากินข้าวทางลงทางพุทธปะ
โอ้ แม่นแม่น
จังมาส้มไม่เนาะ
เห็นมาไปเฮา
ไปเต้ไป
ไป ก็ละว่าสาวเอ้ยลาก็แม่นั้นเอ้ยกันพบก็ละแม่จังน้องกันงำงำก็ละแม่จังน้อง มองไปก็ละแม่เกิดกำทันปานเปก็ละมันใส่ลำให้เขามันก็ละแม่อยากยังให้เขาเปก็ละแม่ยังน้ำตาโอ้ยพวงแม่นตัวเฮียนกันจบโลบนี่มันจังร้องให้ใส่แดงในกันมันแต่คือปีใส่ลำที่จะเปลี่ยนเสียง แต่งเอาอีนางสอนกินบ่เป็นปีใส่ลำนี้ก็สีปอนนอนก็ละปีใส่ลำนี้ก็สีกำหอมกำละไปขายสีกลมที่นมตัวอยู่นั่นคืนนั้นดอกนักหนานวลนี่นาดอกนักหนานวลนี่นาดอกเขามันลาจะดอนเอ้ยดอกเขามันลาจะดอนเลย
ปาดทุ่งปาดพวง อาลวกสิ้นมึง ปึงขักมันมีหีหูตาดังคนหูนี่ หรือว่าอินท่าสามที่โหตกแกงเนาะเป็นหนึ่งสีดอกไม่เนาะ โอ้ล่มสองกำปาดทุ่ง นี่หีไม่หางคือกัน ปึงขักมีแต่ผีภาษาหีไอ้ต่อยโคตรเมียง เป็นบ่ได้สิมาสีมาเสื้อในสีเบิดสมาหลายเมียงเถอะ บางเมียกันแปลที่สุดหรอกอันนี้กันนะ แอม ข้ามือจับไม่ยันใส่ปั๊บเสียนเอามือไปใบ มันยิ่งวะ เอามือใบมันน่ามันคือคนห้องมัน ธรรมดาใบมันยิ่งนี่มันเองก็เสียงยามเงียบนี่ เจ้าใบพอใส่แข็งกี่นี่ วันนี้ซุ่มดอกนี่ ลูกกลางดอกพวกปานกันนะไม่แอม หมอแจ้งดิซุ่มดอกนี่กันนะ โอ้
เจ้าผู้หน้านี่ตัวสมมติท่าพ่วงกินขโมย แงนขอต้องเสียปล่อย ขมอนลาอย่างเงี้ยเฮ้ยครับโอ้ย โอ้ย ผมผังเหลี่ยมยันหนีปีกวาดคำว่า
อีห่านี่ก็บ่ย่อยคือกันเว้ย ว่า มือนี่ส้มท่อนี้ล่ะ
เสียงบักไหนเอ้ย
เอา
เดี๋ยว
มันมีคนมาบ่
โอ้ย มัน แม่ผีกูไม่ไหนโอ้ย กูว่าแล้ว
มึงเป็นอย่างจึงมาหลักซอยกูนี้
โอ้ยกูมาประกันมาสู
บักซ่าบักซ่ากูกำข้อมันได้หรอมึงหลูบเลี้ยวมาสุก หัวปวกแค่หนัง
สัมพ่อกูว่าว่าคุกหักข้อเนี่ยนั่น
โอ้ย มันเป็นน้ำมึงน่ะละ
โอ้ยจังสี่ละปล่อยไปหน่อย
มันจะไหนจังแผดจังเล่นจังลูกจังขั้นจังกำจังกอดขัดแน่แท้
มันเป็นสีดังแม่ๆนี่เฮ้ย
โอ้ย จังไหนจะกล้าวาหีของน้องนุ่นนอนนอนไงพะนะ
ปาดโทษปาดโทษ มัดแท้ๆมัดคักคักคัก
มันจังไหนขัดก็ว่า
นี่มาถึง
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เอาจังสี่หมูไป
ตาม เอาจังไหน
แบกเมียเฮาหนี
เนียน
จะสามารถปลูกไปในวัดในว่ามันบ่เหมาะสมไป เอาแต่ไปบัดนี้
บอกกะลาสาวเอ้ยบอกกะลาสาวเอ้ยบางวันถึงกะแม่เพียงกลางนั้นขับทงกะลาเป็นหน้าเพียงหอดโลกามันสักตัวไอ้หอดกะลาแม่พัดโถเศร้า แห้งก็เลยติดยางบาดหลังเอ้ยมันอยู่ละ เสียงเจ้ามาละเมีย เสียทองเข้าหัวไม่ยอมเสียผัวโบราณว่า เสียทรัพย์สินถืออะไรมาไม่เท่าเสียเงินตาโจรภัย สั่งพังเอ้ย พอแต่มาถึงนี่ยกกลางดงพงป่า
สังทองเนี่ยเท่าหอยสัง เมื่อนี้อันมาดงดอกไม้ยกกลางดงพงป่าหรือว่าอินท่าสางที่ผู้ตกแต่งท่านจะบาเบาเท่าจิตใจเท่าเจ้าเดือดน้อสังทอง
แม่นละพี่เอ้ยตอนนี้ พ่อกับมัน ตกในเขตดันพญาท่อนเลยระมัดระวังตัวให้ดีเด้อพี่เด้อ
สังทองเอ้ยไอ้บ่มองเด่นนาลีเลียวลีโดนดอกไปซะวันนี้อาทิตย์ส้มผู้เดียวสักก้อนเด้อ
น้องสิเดินก่อน
ไปเดินทางไป
ว่าเถาเอ้ยเถาวันละลันลดถึงเกี่ยวคดลอยลันพันคะแนนเป็นที่บนใจให้แมลงมาอยู่แย่งสวมต่อจอดละคน
ป้าขาดส้มดอกไม้หน้าที่อยู่กลางป่าส้มพื้นฉาหมักใหม่อยู่กลางดาวป่าไผ่กันนะสาธุเด้อเทพเจ้าเราเทพาใจผู้ขาเท้าสินไส้นีเป็นบาปเป็นกรรมผู้ขาส้มดอกไม้เสียแล้วจังสิไปดอกมื้อนี้สิเดินทางไปนำเอาอาบอลยักษ์กุมพันลักไปพุ่นละ
นั่นหว่าเขามาแล้วน้ำเท่าถอนทนดนดอกในโลกกว้างมันมีดอกนาลี มันเป็นน้ำผียากรักษาสงวนไว้แนวน้ำไม่เป็นคนดวงดอกอันนี้หากมันอินปลูกไว้ว่าท่านข้าว่าดูเกิน เจ้าผู้นายลาอินทวาแสนคาเอ้ยให้ไปส่งเสียก่อนอันลาจะเหี่ยวเอ้ยพี่บอกไว้มาเล่นดอกผนังจับเทียได้หนอ ก็มีเทียนี่มานี่ลาญาติสังพีเดิม โอ้ยนุ่มสองกำพี่ขอกันล้มลูกคำเอ้ย นุ่มนุ่มเมียแพ้เสียกะบอมี หีของน้องนุ่มนวลล้นเยเขาคือไฟไฟฟ้าดอกขาน้องของกลม ผมพังเหลี่ยมดำดีปีปอดปีขอกอดรูปร่างพนังลาตัวเขา เจ้าเป็นสาวนางไม่ไผ่นอผู้เป็นแม่พ่อเจ้านั้นเป็นรูปคือคนบ่หนอหรือจะเป็นมาที่เกิดเองนั่งไม่ ลาเปียกเอาไปไว้ โอ้ ย เป็นจานบ้านอีพอบึงเอ ลาพอให้เสียพี่น้องเห็นด้วย บ้านดังกอน โอ้ ยหนอ
อันนี้พญาทอดเอ็งทำอะไรบ้างเหรอ อ๋อพญาทอดสังทองสอนเขาได้แล้วพญาทอดโจมตีเขาแล้วเร็วน้องแล้ว โอ้ ไปสังทองแล้ว สินคือหลวงพ่อพูดมึงจักวะ เนี่ย ก็มันตายเป็นสั่นปวดมี ข้างในก็ตายค่อยอ่อนตรงก็ตายค่อยเขียงอยู่
เจียว
มูลมาก
เจียว
ไอ้น้ำมันจัง มึงมันเสียงมูลมาก มึงตายจิบตายหายตายว่ายตายวอดตายจอดตายจมตายงุ่มกระดูกตายผูกหัวใจตายไล่ปัญญาตายหาบ่ดีบ่ได้ ขนาดหมา
ตาเอ้ย
เสียว
ซอยกูนี่ ดำกา เอา มึงจะมาเป็นจังสันฮะนี่ ดำกา หุยหุยหุยมึงจังไหนจังอยู่ในวัดจังสี่เดี๋ยวนี้ คันมึงสินอนอีหลีมึงเป็นอย่างจังบ่เมียนปืนนะมึงนี่ ดำกา หุย กูเห็น บ่ได้บ่ได้ มานอนอยู่ในวัดได้ว่ามาตายอยู่ในวัดว่า จังไหนจะกะปล่อยบอกไว้พดยืนเถอะเลยนี่จังสั่น สิปวดเจียวโคขาขึ้นก็ด้วย ห่วยคาถาบทใดเนาะบ่ดีเนาะ องค์หลงสงเสง องค์ปฏิพงษ์แต่งนี้ เตะซ้ายไปขวาเหยียบหัวกำตุก โอ้ย โอ้ย ผ่านด้านเด่นเชิญเด้อผู้วนาเท้าผู้เดินเดี่ยวฟ้าเปียวขาสินำสวนเส ยำไก่บ้าน ยานนาคอน เฮ้ยโอ้ ถอดสอนบอกให้พ่อนี่ปัง
นี่เฮาบอกแล้วหลายที่หลายเรา บ่ฟังคำเฮาเป็นจังซี่ละไพ่สารสั่งเอ้ย ฮะ
โอ้ยสิไปใส่มาใส่น้อจังมาหลุดมีลูกยิ่งละตาพอจุกเดือดทำเอ้ย
อันนี้ฟังก้อนไพ่สันสร้างคณะน้ำเนื้อปลาตาเอ้ยเฮานี่ซื้อว่าสินใส่เท้าเดินทั้งเท่าทองเดินจากหอกเป็นจานนครราชอันว่าพระพ่อพุลพญาเมืองกุศลาชพ่อนสีสันใส่จำข่าวดวนมา วายไปเลี้ยวลบต้อยตีสิ่งตานวายไปเลี้ยวสู่ขุนมันยักษ์ในน้ำโออาจันไทยมาคืนบ้านเกาหลัง เดี๋ยวนี้มากับน้องสั่งท้องออกก่อนสาสนา ไปค่อยทาน อายุไก่คำเอ้ย โอ้ยน้อยน้อยเป็นสัน
คุณผู้ชมคะสิ่งที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปแล้วนั้นนะคะเป็นการแสดงหนังบักตื้อค่ะซึ่งเป็นศิลปะวัฒนธรรมอีกแขนงหนึ่งนะคะที่มีชื่อเสียงและได้รับความนิยมในสมัยอดีตค่ะ ช่วงแรกของรายการหมดเวลาลงแล้วพักสักครู่หนึ่งนะคะแล้วกลับมาติดตามชมช่วงที่2ซึ่งความสนุกสนานยังรออยู่ค่ะ